โมไม่เคยเห็นสนามที่ใช้ backstop แบบเนี่ยมีโฟมอย่างเงี้ยยืนยิงอยู่เนี่ยก็คือไม่มีคราบเขม่า back กลับมาที่ตัวเลย สนามไม่จำเป็นต้องทำแบบนี้ก็ได้ แต่รู้สึกว่าเขาใส่ใจผู้ใช้บริการมากๆเลยทุกคนตรงนี้9ช่องยิงแรกเนี่ยก็จะเป็นสนามรณยุทธนะคะ ซึ่งก็จะมีหลังคาอยู่ครึ่งนึงและอีกครึ่งนึงก็จะเป็นโซนแดด ความลึกของสนามเนี่ยอยู่ที่ 25 เมตร เหมาะสำหรับนักกีฬานะคะที่ต้องการจัด stage ให้มี movement ที่ไปด้านข้าง ก็เรียกได้ว่ากว้างสะใจเลยค่ะทุกคน สนามตรงนี้นะคะเขาเรียกกันว่าสนาม 270 องศา คือมองด้วยตาเปล่านี่คือแบบสุดลูกหูลูกตา คือโมบอกเลยว่าไม่เคยเห็นสนามในเมืองไทยนะคะ แบบนี้เลยที่เห็นเนี่ยก็คือเห็นในคลิปของเมืองนอกที่มีสนาม outdoor ใหญ่ ๆ แบบนี้ สวัสดีค่ะทุกคนโม Channel Mo ค่ะ คลิปนี้นะคะโมก็มาอยู่ที่สนาม TIGER TAC Academy Shooting Range นะคะ ซึ่งสนามนี้เนี่ยก็เดินทางมาง่ายมากๆเลย อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพนะคะ ก็คือขึ้นทางด่วนจากกลางเมืองกรุงเทพเนี่ยขึ้นทางด่วนเมืองทองมานะคะ ลงบริเวณธรรมศาสตร์รังสิต สนามเนี่ยจะตั้งอยู่บริเวณทางลงของทางด่วนพอดีเลยนะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นที่สบายใจของพี่ๆนักยิงปืนหลาย ๆ ท่านเลย ในการนำปืนมาใช้บริการที่สนามแห่งนี้ค่ะ ด้านหลังของโมนะคะ ก็จะเป็นอาคารแรกของสนามนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าอาคารรับรอง เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันนะคะ โอเคค่ะ ก็เข้ามาด้านในนะคะ สิ่งที่เจออย่างแรกเลยก็คือเป็นโถงใหญ่เลยทุกคน อันนี้ก็จะเป็นโถงรับรองนะคะ ก็สำหรับผู้มาใช้บริการแล้วก็ผู้ติดตามนะคะ ใครพาครอบครัว พาแฟนพาลูกมาเนี่ยไม่ได้ใช้บริการยิงปืนนะคะ ก็มานั่งรอที่บริเวณนี้ก็จะมีคาเฟ่นะคะ ให้บริการด้วย แล้วก็สำหรับผู้ใช้บริการนะคะ อย่างแรกเลยก็เข้ามาติดต่อที่ห้องนี้นะคะ ห้องจะเป็นห้องจำหน่ายเป้าจำหน่ายกระสุนรวมถึงนะคะเป็นห้องที่รับสมัครสมาชิกด้วยนะคะ ติดต่อสนามตรงนี้ได้เลยสำหรับกระสุนที่นี่นะคะ ก็ราคามาตรฐานเลยลูกซ้อม9เนี่ยก็จะเริ่มที่ 900 บาทค่ะ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ ทุกคนบริเวณชั้น1เนี่ยก็จะมี shop นะคะ เป็นแว่นตาแบรนด์ high-end ระดับโลกเลยนะคะ คือ Fila จากอเมริกา ตัวนี้นะคะก็วันนี้ร้านปิดนะคะ น่าเสียดายมากๆเลย ถ้าใครสนใจเนี่ยก็เข้ามาดูที่สนามได้นะคะเดี๋ยวโมจะพาเดินต่อไปนะคะ ในชั้น 2 มีร้านแต่งปืนชื่อดังนะคะ ActionGear ไปชมกันค่ะ ขึ้นมาบริเวณชั้น 2 นะคะ เดินมาสุดทางก็จะพบกับร้าน ActionGear เจ้าของอยู่พอดีเลย สวัสดีค่ะพี่เก่งค่ะ
สวัสดีครับคุณโมสวัสดีครับปิงสวัสดีครับ
คือร้านนี้นะคะทุกคนเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการแต่งปืน AR15 มากๆ แล้วก็แต่งปืนอย่างอื่นด้วยนะพี่เก่ง
ใช่ครับเป็นปืนสั้นแล้วก็ตอนนี้มาเรื่องของไรเฟิลด้วยครับ
ค่ะ ก็เดินดูภายในร้านกันนะ มีของเยอะมากทุกคน โอเคค่ะพี่เก่งพื้นที่โฆษณาค่ะ
ครับผมตอนนี้ก็นะครับในส่วนร้านนะครับเป็น ActionGear นะครับสาขาสนาม Tiger Tac นะครับอยู่ชั้น 2 ของล็อบบี้นะครับตอนนี้อุปกรณ์ของเราก็จะค่อนข้างหลากหลายนะครับมากมายตั้งแต่ตระกูลของ AR นะครับ SMG นะครับปืนสั้นก็อยู่ในโซนนี้นะครับตอนนี้ก็มีเพิ่มเติมก็คือในส่วนของไรเฟิลนะครับ
โอ
ก็จะมีเคสมี
้
frame ขึ้นมาเพิ่มนะครับผม
ก็แตกออกไป
แตกออกไปเพิ่มขึ้นครับผม
เยอะเลยแล้วก็มีทั้ง dot ทั้ง scope ด้วยใช่ไหมคะเต็มตู้เลย
ใช่ครับในส่วนของตู้นู้นนะครับอาจจะมีเรื่องของมีดนะครับไฟฉาย แล้วก็พวกต่อตูดแม็กนู่นนี่นั่นอีกเยอะแยะมากมายเลยครับให้เลือกตาม texture ของแต่ละคนนะครับผม
คือเรียกได้ว่ามาเสียเงินแน่นอนนะเข้ามาร้านนี้ซึ่งโมก็ไม่เคยพลาดเหมือนกันมาทีไรก็คือเสียเงินตลอด
เสียตังค์ <laughs> ยินดี
ไว้ใจได้มากๆร้านนี้นะคะก็ถ้า
ครับสามารถรับปรึกษาด้วยนะครับผม
ใช่ โทรมาปรึกษาพี่เก่งได้ปืนมีปัญหาอะไรยังไงก็
ได้ครับยินดีครับ
ไลน์ เข้ามาในไลน์ของ ActionGear ก็ได้
ใช่ครับ
โอเคค่ะพี่เก่งเดี๋ยวโมขอพาทุกคนไปชมสนาม indoor กันต่อก่อนนะคะตามเข้ามากันเลยนะคะตรงนี้โมจะพาเข้ามาสู่โซน indoor นะคะก็จะเป็นจุดยิงนะคะจุดแรกของสนามนี้ก็จะมี 25 ช่องยิงมาตรฐานนะคะความยาวของสนามเนี่ยก็คือลึก 25 เมตรตรงนี้นะคะก็จะมีระยะยิงบอกตามรอกไฟฟ้าด้วยว่า 7 เมตร 10 เมตร 15 25 นะคะก็สามารถกำหนดระยะยิงได้แล้วในเรื่องของการตั้งเป้าเนี่ยที่นี่ก็ใช้รอกไฟฟ้าคือใช้รีโมทนะคะในการเคลื่อนที่เป้าคือคนเนี่ยไม่ต้องเข้าไปตั้งเป้าเองแล้วในแต่ละช่องนะคะก็จะมีการแบ่งช่องอันนี้แบ่งด้วยเหล็กทึบเลยก็คือได้ในเรื่องของความ p r i v a t มากๆเลยค่ะทุกคนสำหรับสนาม indoor นะคะสิ่งที่น่าสนใจเนี่ยก็คือในเรื่องของระบบระบายอากาศนะคะเรื่องของคราบเขม่าที่กันมันฟุ้งเนี่ยเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันโมขอพาทุกคนนะคะมาดูในส่วนของ backstop ก่อนนะคะโมไม่เคยเห็นสนามที่ใช้ backstop แบบเนี่ยมีโฟมอย่างเงี้ยกั้นอยู่ด้านหลังเลยคือจริงๆอันเนี้ยประโยชน์ของมันก็คือเวลายิงมาเนี่ยมันจะเป็นตัวที่ช่วยซับคราบเขม่าทุกคนคือในเรื่องของการยิง indoor เนี่ยเรื่องคราบเขม่าเรื่องการ flow ของอากาศเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยเพราะว่ามันอากาศไม่ flow นี่คือแบบอึดอัดมากๆเลยนะคะแล้วที่นี่นะคะเรื่องของระบบระบายอากาศเนี่ยก็จะมีพัดลม hood ใหญ่ๆอ่ะเป็นตัวที่ดูดคราบเขม่านะคะให้ลมมัน flow คือเรียกได้ว่าคนที่ยืนยิงอยู่เนี่ยก็คือไม่มีคราบเขม่า back กลับมาที่ตัวเลยโมอยากให้ทุกคนมาดูตรงนี้กันนิดนึงนะคะในด้านข้างทั้งสองด้านเนี่ยรวมถึงด้านหลังเนี่ยมีการบุผนังนะคะด้วยโฟมหนาจนถึงเพดานเลยทุกคนตรงนี้เพื่อป้องกันเสียงสะท้อนนะคะอย่างที่รู้กันว่าสนาม indoor เนี่ยคือเวลายิงเนี่ยเสียงมันจะก้องมากๆเลยก็เฮ้ยแบบสนามไม่จำเป็นต้องทำแบบนี้ก็ได้แต่รู้สึกว่าเขาใส่ใจผู้ใช้บริการมากๆเลยทุกคนตรงนี้เดี๋ยวโมพาออกไปดูข้างนอกกันนะคะ เราก็มาที่โซน outdoor กันบ้างนะคะสำหรับ outdoor เนี่ยก็จะมี 10 ช่องยิงนะคะ ซึ่งช่องยิงที่ 10 เนี่ยอยู่ด้านหลังเลย เราขอพูดถึง 9 ช่องยิงแรกก่อนนะคะ 9 ช่องยิงแรกเนี่ยก็จะเป็นสนามรณยุทธนะคะ ซึ่งก็จะมีหลังคาอยู่ครึ่งนึง และอีกครึ่งนึงก็จะเป็นโซนแดด ความลึกของสนามเนี่ยอยู่ที่ 25 เมตร โดยจะมีทั้งหมด 3 ไซส์ ก็คือ S M L สำหรับไซส์ S นะคะ หลายๆ คนบอกว่ามันจะเล็กเกินไปไหมนะคะ ก็จริงๆแล้วเนี่ยก็เป็นช่องยิงขนาดปกติเหมือนสนามทั่วไปเลย แต่ไซส์ M เนี่ยก็จะใหญ่ขึ้นมา แล้วก็ไซส์ L นี่คือกว้างเลยทุกคน บริเวณที่โมยืนอยู่นี้นะคะ ก็เป็นช่องยิงขนาดไซส์ L นะคะ ก็ได้ในเรื่องของความกว้างนะคะ เพราะว่าช่องยิงทุกช่องเนี่ยก็คือลึกเท่ากันอยู่ที่ 25 เมตรนะคะ ช่องนี้เนี่ยก็จะได้เรื่องของความกว้างที่เพิ่มขึ้น เหมาะสำหรับนักกีฬานะคะ ที่ต้องการจัด stage ให้มี movement ที่ไปด้านข้าง ก็เรียกได้ว่ากว้างสะใจเลยค่ะทุกคน แล้วก็จุดเด่นของสนามนี้นะคะ ก็คือในส่วนของ Safety Zone ที่เขาจะมี Safety Zone เนี่ยอยู่ในทุกๆ ช่องยิงเลย เรียกได้ว่า private นะคะ แล้วก็ในเรื่องของความปลอดภัยเนี่ยก็คือถือว่าดีมากเลย เพราะว่าเราเคลียร์ปืนเสร็จปุ๊บเราสามารถเข้ามายิงในช่องยิงของตัวเองได้เลย ไม่ต้องไปเดินในบริเวณสนามบริเวณอื่น แล้วก็นอกจากนี้นะคะ ในช่องยิงเนี่ยก็ยังมีของเล่นนะคะ เป็นของตัวเองเลยก็คือพวกฉากเพจเหล็ก popper เป้าสวิงนะคะ หรือว่าขาไม้เนี่ยก็คืออยู่ในช่องยิงเลย เราสามารถหยิบมาใช้งานได้เลย แต่ในกรณีที่ไม่พอนะคะ เราก็สามารถแจ้งเจ้าหน้าที่สนามนะขอเพิ่มนะคะ ในช่องยิงของเราเนี่ยก็ได้เหมือนกันสำหรับสนามนี้นะคะ โมก็มีอีกจุดหนึ่งที่โมอยากจะแนะนำทุกคนมากๆเลย ก็คือตัวเพจเหล็กอันนี้นะคะ โมชอบมากเลยคือจริง ๆ แล้วเนี่ยสนามเนี่ยสามารถทำเพจเหล็กแบบนี้เหมือนสนามอื่นๆก็ได้ แต่เขาเลือกทำออกมาเป็นบานพับแบบนี้ คือถ้าเกิดใครที่เคยใช้เพจเหล็กอาจจะรู้ว่าเวลายิงปุ๊บเพจเหล็กมันก็จะตกลงพื้น เราก็ต้องเดินเข้ามาย่อเก็บวางนะคะ ตั้ง แต่อันเนี้ยเมื่อยิงปุ๊บเพจล้ม แล้วเราก็แค่มายกตั้งเท่านั้นเอง คือในเรื่องของความสะดวกสบายนะคะ ตากแดดร้อนๆเนี่ยก็คือใช้เวลาน้อยมาก อันนี้ก็เรียกได้ว่าสะดวกมากๆเลยนะคะอันนี้ ถัดเข้ามาอีกนิดนึงนะคะ ก็จะเป็นบริเวณห้องพักนักกีฬานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนติดแอร์สำหรับใครที่มีผู้ติดตามมาเนี่ยก็มานั่งรอในห้องนี้ได้ด้วยนะคะ แล้วก็นอกจากนี้ห้องน้ำนะคะ ก็ยังมีห้องอาบน้ำสำหรับทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงด้วยค่ะ บริเวณนี้นะคะก็เป็นช่องไซส์ S นะคะทุกคนซึ่งอุปกรณ์เนี่ยก็ไม่ได้แตกต่างจากช่องไซส์อื่นเลยนะคะ ML นี่ก็ได้แบบนี้เหมือนกันนะคะ ส่วนความกว้างของช่องไซส์ S เนี่ยคือ S นี่ไม่ได้แปลว่าเล็กเลยนะทุกคนก็คือเท่ากับสนาม standard ที่อื่นเลย เพียงแต่ว่าไซส์ L ของที่นี่เนี่ยคือเขา oversize มากๆเลย โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูช่องยิงที่ 10 กัน ทุกคนกว้างมากนะคะ อันนี้ก็เป็นไฮไลท์ของสนาม Tiger Tac นะคะ ช่องยิงที่ 10 สนามตรงนี้นะคะเขาเรียกกันว่าสนาม 270 องศา ก็คือมีbackstop 3 ด้านนะคะ ด้านข้าง 2 ด้าน แล้วก็ด้านในตรงนี้นะคะ เราสามารถที่จะหันปืนเนี่ยเล็งเข้า backstop ได้ทั้ง 3 ด้านเลยนะคะ ขนาดของสนามช่องนี้นะคะ อยู่ที่ 40 คูณ 40 เมตร ซึ่งใหญ่มาก คือมองด้วยตาเปล่านี่คือแบบสุดลูกหูลูกตา คือโมบอกเลยว่าไม่เคยเห็นสนามในเมืองไทยนะคะ แบบนี้เลยที่เห็นเนี่ยก็คือเห็นในคลิปของเมืองนอกที่มีสนาม outdoor ใหญ่ ๆ แบบนี้ โดยสนามนี้นะคะเขาก็อนุญาตให้นำปืนไรเฟิลชนวนกลางมายิงได้ด้วยนะคะ ซึ่งพิเศษเลยก็จะมีเพจ AR 500 ซึ่งเพจ AR 500 เนี่ยก็ไว้สำหรับยิงพวกกระสุน 5.56 เนี่ยได้เลยโดยเฉพาะเลยนะคะ ถ้าใครเอาไรเฟิลชนวนกลางขนาดเนี่ย 5.56 นาโต้นะคะ มายิงเนี่ยก็แนะนำเลยยิงใส่เพจ AR 500 นะคะ อย่าไปยิงใส่เพจเหล็กสนามเขานะคะ ซึ่งเพจเหล็กสนามทั่วไปเนี่ยถ้าใช้ 5.56 ยิงอ่ะทะลุแน่นอนทุกคนสำหรับการใช้บริการสนามนี้นะคะ ค่าใช้จ่ายเนี่ยก็คือสมัครสมาชิกนะรายปี ปีละ 3,000 บาท สามารถใช้ได้ทุกช่องยิงเลยตั้งแต่สนาม indoor นะคะ ที่เป็นช่องยิงเป้า แล้วก็สนาม outdoor ที่เป็นช่องรณยุทธ์นะคะ จนถึงสนามช่องยิงที่ 10 ช่องยิงนี้ก็สามารถใช้ได้ฟรีนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายอีกแล้วตลอด 1 ปี แต่ถ้าใครมาเป็นรายวันนะคะ ก็จะมีค่าใช้จ่ายวันละ 300 บาท สามารถใช้ช่องยิง indoor แล้วก็ outdoor ได้นะคะ แต่เขาขอสงวนสิทธิ์ช่องยิงที่ 10 อันนี้นะคะ ไว้สำหรับสมาชิกเท่านั้นค่ะ โอเคค่ะ คลิปนี้นะคะ โมก็ขอบคุณสนาม Tiger TAC นะคะ ที่อนุญาตให้โมมาถ่ายรีวิวตัวสนามให้ทุกคนได้ชมกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ